นนกุลโพสต์ถึงแอฟทักษอรจนแตกตื่นทั้งด้อม เรียกได้ว่ามีโมเมนต์ชวนกรี๊ดออกมาให้ได้ติดตามกันอีกแล้วแหละค่ะสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มนนกุลหรือชานนท์สันตินธรกุลและนางเอกสาวแอฟทักษอรภักสุขเจริญเพราะในขณะที่หลายคนกำลังลุ้นสถานะความสัมพันธ์ล่าสุดนนกุลก็ได้ออกมาโพสต์รูปคู่ให้ได้ติดตามกันด้วยหลังออกมาโพสต์ภาพคู่ที่ร้านอาหารในชุดโทนสีขาวดำและสวมหมวกเหมือนกันพร้อมแคปชั่นอวยพรวันเกิดว่า Happy Birthday ครับ @แอฟ_ทักษอร ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่า HBD ค่ะทำไมเราเขินขอให้คุณแอฟมีความสุขกับชีวิตในทุกๆวันเลยนะคะทางเราก็จะเป็นกำลังใจคอย support เสมอนะคะงุ้ยกรี๊ดรอมาทั้งคืนเพื่อรูปนี้เลยค่ะกรี๊ดสิคะรออะไร HBD ค่ะแม่แอฟขอให้มีความสุขมากๆอยู่เป็นกำลังใจให้กันนะคะแอฟนนท์งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์สนั่นเลยล่ะค่ะเพราะนอกจากจะออกมาโพสต์อวยพรวันเกิดออกสื่อแล้วยังมีภาพคู่ออกมาให้แฟนคลับได้ชุ่มชื่นหัวใจด้วยซึ่งภาพมุมนี้ก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วเพราะปีที่แล้วก็เคยออกมาโพสต์อวยพรวันเกิดด้วยรูปมุมนี้เหมือนกันแหมไม่รู้เหมือนกันว่าชัดเจนขนาดนี้จะประกาศสถานะอย่างเป็นทางการได้หรือยังเนอะ